สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการปลูกผักกวางตุ้ง หรือว่าผักกระจ่อนเนาะจ้า โดยการใช้ต้นกล้าที่เราเพาะจากเมล็ดเนาะจ้า ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมแปลงปลูกกันก่อนเลยจ้า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้า ฝนก็จะตกน้อยลง เวลาเราขุดแปลงเนี่ย เราก็ต้องขุดให้พื้นแปลงมันต่ำกว่าพื้นดินปกติเนาะจ้า พอเวลาเราหดน้ำนี่ น้ำมันจั่งจะบ่ได้ไหลหนีไปอื่นเนาะจ้า มันก็จะได้ชุ่มชื้น เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดินอยู่ในแปลงเนาะจ้า อันนี้เราก็ใส่จอบเนาะจ้า พอขุดฟื้นดินเสร็จก็เกลี่ยหน้าดินให้มันเรียบตามในคลิปเลยจ้า หลังจากนั้นก็หดน้ำให้มันชุ่มเนาะจ้า เพื่อที่เวลาเราเอาต้นกล้ามาดำมันจะได้ปักดำลงง่ายเนาะจ้า น้ำที่เราใช้นี่ก็คือไดมาจากสระที่กักเก็บน้ำไว้เนาะจ้า อันนี้สระหน่วยนี้ก็คือใช้น้ำได้ตลอดปีเลยจ้า หลังจากนั้นก็มาพรมน้ำต้นกล้าเนาะจ้า เพื่อเวลาเราถอนขึ้นมารากมันจะได้บ่ขาดเนาะจ้า ก็ถอนกันออกมาเป็นต้นๆ เลยจ้า นี่เนาะจ้า ดึงกันขึ้นมาทั้งต้นแบบนี้เลยจ้า วิธีนี้ก็คือจะได้ผลดีช่วงหน้าหนาวเนาะจ้า เพราะว่าแดดมันจะบ่จัด พอแดดมันบ่จัดใบผักมันก็จะบ่ไหม้ บ่สูญเสียน้ำเนาะจ้า นี่พอเฮาได้ต้นพันธุ์ตามจำนวนที่เฮาต้องการแล้ว ก็เอาไปปลูกกันเลยจ้า ปลูกก็ใช้วิธีการเนี่ยจ้า ดำลงไปในหนานผักที่เฮาเตรียมไว้เมื่อกี้เนาะจ้า ดำให้มันเต็มหนาน ดำไปเรื่อยๆ จ้า เบิ่งเพลินๆ ไปก่อนเนาะจ้า เพื่อความสวยงามก็ดำให้มันตรงแถวตรงแนวไปเนาะจ้า นี่เนาะจ้า ผ่านไปครึ่งทางแล้วจ้า ซอยกันสองคนเนาะจ้า เทิงถ่ายเทิงเฮ็ด พอเสร็จจากฝั่งนี้ก็มาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งจ้า นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วจ้า จะเต็มแปลงแล้ว พอหลังจากที่เฮาปลูกเสร็จแล้วก็มารดน้ำให้มันชุ่มอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า รดน้ำเสร็จก็จะเอาผ้ามาคลุม ผ้าสแลนมาคลุมเนาะ ผ้าสแลนนี่ บางคนเพิ่นอาจจะบ่คลุมเนาะจ้า แต่ว่าอยู่นี่จะคลุมสามแดดเนาะจ้า แต่ว่ายามกลางคืนนี่เฮาก็ต้องมาเอาผ้าออก เพื่อให้ผักมันได้รับน้ำหมอกเต็มที่เนาะจ้า กลางวันคลุมเพื่อบ่ให้แดดมันสัมผัสกับต้นกล้าโดยตรงเนาะจ้า มันจะได้บ่เหี่ยวเนาะ ไอ้ส่วน PVC ที่ขาดตรงกลางเนี่ยคือบ่ให้ผ้าสแลนมันไปทับผักแล้วยอดมันหักเนาะจ้า พอคลุมเสร็จนี่ก็เอาขี้หินนะจ้า ขี้ดินแข็งๆ ขี้ดินหนักๆ ทับไว้เนาะ เพื่อบ่ให้มันปลิวหนี หลังจากนี้ 3 มื้อเนาะจ้า ต้นกล้ามันก็จะเริ่มติด คลุมไว้แบบนี้เลยจ้า พอต้นกล้ามันเริ่มติด เริ่มตั้งโตได้ เฮาก็จั่งสิมาใส่ปุ๋ยคอกเนาะจ้า แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้า เพราะว่าคันเป็นปุ๋ยขี้งัวมันจะมีเมล็ดหญ้าหลายเกินไป แล้วเวลามันใหญ่มามันจะมีหญ้าแซมหลาย เฮาก็ต้องมาเอาหุ่นหญ้าอีก หลังจากนี้อีก 30 มื้อ ดอกมันก็จะเหลืองสะพรั่งพร้อมตัดขาย ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า